เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำทดลองยิงแก๊สน้ำตายืนยันจำเป็นต้องใช้ระงับม็อบไม่ให้สถานการณ์บานปลายชี้ไม่ทำให้เสียชีวิตรอสอบเหตุยิงที่สน.ดินแดง สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทยอยเข้าพักรักษาตัวศูนย์พักคอยของกทม.ที่โรงซ่อมบำรุงรถไฟสถานีกลางบางซื่ออย่างต่อเนื่องขณะเจ้าหน้าที่เข้มห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพลเอกประยุทธ์หารือทางไกลนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียเน้นย้ำยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เพิ่มความร่วมมือสู่อนาคต สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอาคมย้ำปรับลดงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านบาทไว้ในงบกลางเพื่อสำรองไว้ใช้แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีประชาชนทยอยฉีดวัคซีนผ่านการลงทะเบียนไทยร่วมใจที่จุดฉีดวัคซีน เอส ซี บี สำนักงานใหญ่วันแรกหลังหยุดไปสามวัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup